ครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ 14 ธันวาคมนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงการเดินทางมาประเทศญี่ปุ่นมีเนื้อหาดังนี้เยือนญี่ปุ่นครั้งแรกเป้าหมายคือดึงดูดการค้าขายลงทุนครับ เดินทางครั้งนี้ตั้งใจจะไปพูดคุยกับนักธุรกิจรายใหญ่ และธุรกิจในอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างเป็นทางการ ซึ่งจะสนับสนุนให้มีการลงทุนเพิ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งยานยนต์ EV ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ลงทุนสูงสุดในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา จึงจะมีการพูดคุยเพื่อให้จัดการค้าขายการลงทุนเข้มแข็งมากขึ้น และเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทั้งสองประเทศสะดวกสบายมากขึ้น ทั้งการค้าขายและลงทุนก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ